สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NV Neoverse TH ช่องของคนที่ชื่นชอบเทคโนโลยีแห่งอนาคตและยานยนต์ระดับพรีเมียมสุดล้ำ ในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับโลกใหม่ของความหรูหรา พลังและนวัตกรรมกับคอนเซปต์รถ SUV ไฟฟ้าสุดล้ำแห่งปี 2026 ที่จะเปลี่ยนภาพจำของคำว่า Land Cruiser ไปตลอดกาลนี่คือ BYD Hyper Cramer Comet MB7 รถ SUV ที่ไม่ใช่เพียงยานพาหนะแต่มันคือ อารยธรรมแห่งการเดินทาง ที่เกิดจากจินตนาการและเทคโนโลยีขั้นสูง และต้องบอกก่อนครับว่าเนื้อหานี้เป็นคอนเทนต์เชิงแนวคิดที่สร้างขึ้นโดย AI เพื่อจุดประกายแรงบันดาลใจ ลองนึกภาพรถ SUV ที่ไม่ได้แค่สร้างมาเพื่อพาคุณจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง แต่ถูกสร้างมาเพื่อให้คุณรู้สึกถึงพลัง ความหรูหราและอิสรภาพทุกครั้งที่จับพวงมาลัย นั่นคือแนวคิดของ BYD Hyper Cramer Comet MB7 รถยนต์ที่ออกแบบให้ก้าวข้ามขีดจำกัดของยานยนต์แบบเดิมๆ ไปสู่ยุคที่เทคโนโลยีและศิลปะผสมผสานกันอย่างสมบูรณ์แบบ ภายนอกของ Comet MB7 ถูกออกแบบด้วยแรงบันดาลใจจากการเคลื่อนไหวของดาวหาง เส้นสายตัวถังทุกส่วนมีความโค้งและเฉียบในเวลาเดียวกัน ผิวโลหะสะท้อนแสงด้วยสี Nebula Silver Blue ที่เปลี่ยนเฉดตามมุมมองและแสงรอบตัว กระจังหน้าแบบปิดสนิทในสไตล์รถไฟฟ้าแท้ถูกแทนที่ด้วยลวดลายไฟเลดลอยตัวที่เปล่งแสงเป็นเส้นคาดกลางหน้า เหมือนเส้นทางของดาวหางที่พุ่งผ่านอวกาศ โลโก้ BYD แบบเรืองแสงกลางกระจังหน้ามาพร้อมระบบ Intelligent Greeting Light เมื่อคุณเดินเข้าใกล้รถจะตรวจจับผ่านระบบ AI Sensor Zone ส่องไฟวิ่งรอบคันต้อนรับอย่างสง่างาม ประตูทุกบานเปิดด้วยระบบ Gesture Auto Open เพียงแค่คุณยกมือขึ้นเล็กน้อยรถจะเปิดประตูอัตโนมัติพร้อมเสียงเปิดประตูที่นุ่มลึกเหมือนประตูของยานอวกาศ เมื่อก้าวเข้าไปในห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงโลกแห่งความเงียบและเทคโนโลยีระดับเหนือมนุษย์ ภายในตกแต่งด้วยวัสดุหนังวีแกนคุณภาพสูงผสมเส้นใยเรืองแสง Nano Glow Fiber ที่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์ของผู้ขับขี่ ระบบแสงภายในรถ Adaptive Ambient 360 ปรับสีและความสว่างตามจังหวะเสียงเพลง หรืออุณหภูมิภายนอก ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในห้องพักหรูระดับ 6 ดาว พวงมาลัยทรงโค้งมนพร้อมจอสัมผัสในตัวควบคุมทุกฟังก์ชันได้โดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย หน้าจอกลาง OLED แบบลอยตัวขนาด 21 นิ้วแสดงผลความละเอียดระดับ 12K และยังสามารถปรับแนวตั้งหรือแนวนอนได้อัตโนมัติตามโหมดการขับ ระบบ Holographic Head Up Display แสดงข้อมูลการขับขี่ลอยอยู่เหนือกระจกหน้าแบบ 3 มิติราวกับว่าคุณกำลังขับยานอวกาศจริง ๆ เบาะที่นั่งทั้งหมดใช้ระบบ Zero Gravity Seat ที่ออกแบบจากแรงดึงดูดของโลกและสรีระมนุษย์ เพื่อให้คุณรู้สึกผ่อนคลายสูงสุดในทุกการเดินทาง พร้อมระบบนวดด้วยคลื่นเสียง Ultrasonic Relax Mode ที่ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อโดยไม่ต้องใช้แรงกด และสามารถ sync กับจังหวะการเต้นหัวใจของผู้โดยสารแต่ละคน Comet MB7 ใช้ขุมพลังไฟฟ้าเต็มรูปแบบแบบ Tri-Core Hyperdrive System ที่ติดตั้งมอเตอร์ 3 ตัวให้กำลังรวมสูงสุดถึง 890 แรงม้าแรงบิดกว่า 1,300 นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 3.6 วินาที ซึ่งถือว่าเหนือกว่ารถ SUV ขนาดใหญ่ทุกคันในยุคเดียวกันระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะ Hyper Torque Vectoring จะปรับแรงขับแยกให้แต่ละล้อแบบเรียลไทม์ตามสภาพถนนและแรงเหวี่ยง เพื่อให้การทรงตัวแม่นยำในทุกโค้ง ไม่ว่าจะเป็นพื้นหิมะทรายหรือโคลน แบตเตอรี่ใช้เทคโนโลยี BYD Blade Quantum Cell รุ่นล่าสุดความจุ 170 กิโลวัตต์ชั่วโมงที่พัฒนาให้มีความหนาแน่นพลังงานสูงและระบายความร้อนได้ดี วิ่งได้ระยะทางสูงสุด 1,050 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง รองรับระบบ Ultra Fast Charge ที่ชาร์จจาก 10%ถึง 80%ได้ภายในเวลาเพียง 12 นาที และยังสามารถใช้พลังงานของตัวรถเพื่อชาร์จอุปกรณ์อื่นผ่านระบบ Vehicle to Everything V2X ทั้งบ้านเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือแม้แต่รถคันอื่น ในส่วนของระบบช่วงล่างใช้เทคโนโลยี Adaptive Air Terrain Suspension ที่สามารถปรับระดับความสูงของตัวรถได้อัตโนมัติ 120 มิลลิเมตรเมื่อตรวจจับทางขรุขระ และลดลง 60 มิลลิเมตรเมื่อขับด้วยความเร็วสูง ระบบ AI จะคอยวิเคราะห์พื้นผิวถนนแบบ 360 องศาผ่านกล้องและเซ็นเซอร์เรดาร์เพื่อปรับช่วงล่างให้เหมาะสมที่สุดกับทุกสภาพการขับขี่ ระบบควบคุมความปลอดภัยใช้ AI ขั้นสูงภายใต้ชื่อ Kramer Guardian ที่สามารถตรวจจับสิ่งกีดขวางรถยนต์คนเดินถนน หรือแม้แต่สัตว์เล็กๆ ได้อย่างแม่นยำถึง 300 เมตร พร้อมคาดการณ์ทิศทางการเคลื่อนไหวล่วงหน้าได้ 2.5 วินาทีหากมีความเสี่ยงรถจะเบรกอัตโนมัติและเปลี่ยนช่องทางอย่างนุ่มนวลโดยไม่ต้องรอคำสั่งจากผู้ขับ หนึ่งในไฮไลท์สำคัญของ BYD Hyper Cramer Comet MB7 คือระบบ AI ขับขี่อัตโนมัติระดับ 5 เต็มรูปแบบภายใต้ชื่อ Hyper Pilot ที่สามารถพาคุณไปถึงจุดหมายได้โดยไม่ต้องแตะพวงมาลัย ระบบนี้เรียนรู้พฤติกรรมการขับของคุณและจำลองรูปแบบนั้นได้แม้คุณจะไม่ได้อยู่หลังพวงมาลัย ซึ่งหมายความว่ารถจะขับเหมือนคุณจริงๆ ทั้งจังหวะเบรกการเร่งและการเข้าโค้ง เสียงในห้องโดยสารได้รับการออกแบบโดยทีมวิศวกรเสียงของ BYD ร่วมกับนักออกแบบเสียงระดับโลกจากเยอรมนี ระบบเสียง Quantum Surround 5D ติดตั้งลำโพงรอบคัน 26 จุดพร้อมเทคโนโลยีสั่นสะเทือนแบบ Harman Resonance ที่สร้างมิติของเสียงให้รู้สึกถึงทิศทางรอบตัว คุณจะได้ยินเสียงเพลงราวกับมาจากทุกมุมของจักรวาล ภายในยังมาพร้อมผู้ช่วยอัจฉริยะ LYRA ที่ใช้ AI ประมวลผลการสนทนาแบบเรียลไทม์คุณสามารถพูดคุยสั่งการหรือแม้แต่ขอคำแนะนำในการเดินทาง เช่น ไลราพาฉันไปจุดชมวิวที่เงียบที่สุดใกล้ทะเล ระบบจะค้นหาสถานที่แนะนำเส้นทางพร้อมปรับโหมดแสงเพลงและกลิ่นภายในรถให้เข้ากับบรรยากาศการเดินทาง กลิ่นภายในรถถูกสร้างโดยระบบ Scent Fusion System ที่ปล่อยกลิ่นหอมอัตโนมัติตามเวลาในวัน เช่นกลิ่นกาแฟยามเช้ากลิ่นดอกไม้ตอนบ่ายและกลิ่นวานิลาอุ่นๆตอนกลางคืน เพื่อให้ผู้ขับรู้สึกสบายในทุกการเดินทาง ระบบอุณหภูมิ Climate Sense 5 โซนแยกควบคุมได้ถึง 5 พื้นที่ผู้โดยสารแต่ละที่นั่งสามารถตั้งอุณหภูมิที่ชอบได้เองโดยอิสระ สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง Comet MB7 มีจอแสดงผลขนาด 14 นิ้วฝังอยู่ที่พนักพิงเบาะหน้า สามารถชมภาพยนตร์เล่นเกมหรือประชุมออนไลน์ได้ด้วยระบบเชื่อมต่อ 6G Quantum Link ที่รวดเร็วกว่า Wi-Fi บ้านทั่วไปถึง 30 เท่า ดีไซน์ด้านท้ายถูกออกแบบให้เรียบลื่นและทรงพลัง ไฟท้ายแบบ Strip Flow Light วิ่งยาวเต็มแนวกว้างพร้อมโลโก้ BYD เรืองแสงเมื่อเหยียบเบรกและเปลี่ยนเฉดสีตามโหมดการขับ เช่นสีแดงเข้มในโหมดสปอร์ต สีทองอ่อนในโหมดอีโค และสีฟ้านวลในโหมดเงียบระบบเปิดประตูท้ายใช้ท่าทางมือเช่นเดียวกับด้านหน้า เพียงกวาดมือรถจะเปิดฝาท้ายอัตโนมัติพร้อมไฟส่องพื้น Intelligent Shadow Light ให้บรรยากาศหรูหราเหมือนเดินบนพรมแสง แม้จะเป็นรถ SUV เต็มรูปแบบแต่ BYD Hyper Cramer Comet MB7 ยังสามารถลุยน้ำได้ลึกถึง 850 มิลลิเมตรด้วยระบบป้องกันแรงดันน้ำใต้ท้องรถ และเมื่อขับบนพื้นที่สูงระบบ Gravity Adjust จะช่วยรักษาความสมดุลด้วยการถ่วงน้ำหนักอัตโนมัติภายในแบตเตอรี่ทำให้รถไม่เสียศูนย์แม้ในโค้งชัน ในยามค่ำคืน Comet MB7 จะเผยเสน่ห์แห่งแสงอย่างเต็มรูปแบบ ด้วยระบบ Starlight Roof หลังคากระจกใสขนาดเต็มบานที่ฉายภาพกลุ่มดาวจำลองตามพิกัด GPS ของคุณ ถ้าคุณขับผ่านเชียงใหม่คุณจะเห็นดาวที่ส่องในท้องฟ้าเหนือเชียงใหม่จริง ๆ ระบบนี้ยัง sync กับเพลงและบรรยากาศทำให้การขับรถตอนกลางคืนกลายเป็นประสบการณ์สุดโรแมนติก และที่เหนือชั้นกว่านั้นคือระบบ Self Healing Exterior Coat ที่สามารถฟื้นฟูรอยขีดข่วนเล็กๆ ได้เองเมื่อเจอความร้อนหรือแสงแดด สีรถจะกลับมาเรียบเหมือนใหม่โดยไม่ต้องขัดเคลือบ BYD สร้าง Comet MB7 ขึ้นไม่ใช่เพื่อแข่งกับใครแต่เพื่อประกาศว่ารถยนต์ในอนาคตจะไม่ใช่เพียงเครื่องจักรที่เคลื่อนที่ แต่คือสิ่งมีชีวิตแห่งเทคโนโลยีที่มีจิตวิญญาณและเชื่อมโยงกับผู้ใช้ในระดับอารมณ์ ทุกองค์ประกอบถูกสร้างขึ้นเพื่อให้คุณ รู้สึก ไม่ใช่แค่ ขับ เมื่อคุณได้อยู่ใน BYD Hyper Cramer Comet MB7 คุณจะรู้สึกเหมือนอยู่ในโลกที่เวลาเดินช้าลง ทุกเสียงทุกแสงและทุกสัมผัสถูกร้อยเรียงอย่างกลมกลืน มันไม่ใช่รถแต่มันคือจักรวาลส่วนตัวที่เคลื่อนที่ไปพร้อมกับคุณ และนี่คืออนาคตของความหรูหราในรูปแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน รถที่ไม่ใช่แค่พาคุณไปถึงที่หมาย แต่ทำให้ทุกวินาทีของการเดินทางมีความหมาย ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบครับ หากคุณชอบคอนเทนต์แนวอนาคตและเทคโนโลยีล้ำยุคแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับช่อง NV Neoverse TH แล้วพบกันในคลิปหน้าที่เราจะพาคุณเดินทางต่อไปในโลกของยานยนต์แห่งอนาคตอีกมากมายครับ สวัสดีครับ